สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมียวเมาท์ Podcast Better Me ครับ ผมเหมียวเติมใจ วันนี้อยากชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ทั้งน่าสนใจ ทั้งขัดแย้งในตัวเอง และอาจเป็นกุญแจเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของใครหลายคนได้เลย นั่นก็คือ กฎแรงดึงดูดเงิน หลายคนพอได้ยินคำนี้เขาอาจจะเงยหน้าขึ้นมาแล้วคิดในใจว่า เอ๊ะ เรื่องงมงายหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะบอกว่า ใช่เลย ฉันเชื่อ เพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเองจริง ๆ ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ วันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจฟังไปด้วยกันแบบเพื่อนๆคุยกัน ไม่ต้องรีบตัดสินว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ แค่ลองรับฟังเผื่อจะได้มุมมองใหม่ๆ กลับไปครับ ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ กฎแรงดึงดูด หรือ law of attraction คือสิ่งที่เราโฟกัส ความคิด ความรู้สึก หรือพลังงานที่เราส่งออกไป มักจะดึงดูดสิ่งแบบเดียวกันกลับเข้ามาในชีวิตเรา พูดอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราคิดถึงสิ่งดีๆ เราก็จะเจอเรื่องดีๆ แต่ถ้าเรามัวแต่กังวล กลัวหนี้ กลัวไม่มีเงินใช้ เราก็จะเหมือนถูกดูดเข้าไปอยู่ในวงจรเดิมๆของความขาดแคลน ตรงนี้หลายคนอาจแย้งว่า คิดแล้วมันได้เงินเลยเหรอ คำตอบคือไม่ใช่ครับ การคิดอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เงินหล่นมาจากฟ้า แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ ตัวเราเอง เวลาเราคิดเรื่องเงินในทางบวก สมองเราจะเริ่มมองหาโอกาส เห็นช่องทางใหม่ๆ ที่แต่ก่อนเราอาจมองข้ามไป แล้วเราก็จะมีพลังใจลงมือทำสิ่งเหล่านั้นจริง ๆ จนในที่สุดมันพาเราไปเจอโอกาสทางการเงินที่มากขึ้น หลายคนสงสัยว่าเรื่องนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไหม หรือเป็นแค่การคิดบวกธรรมดาธรรมดา คำตอบคือมีครับ นักจิตวิทยาชื่อดังอย่างดรคาร์ล เดเวกจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ศึกษาเรื่อง mindset ไว้ชัดเจนว่า คนที่เชื่อว่าตัวเองสามารถเติบโตได้หรือ growth mindset มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่คิดว่าตัวเองทำได้แค่บางอย่าง หรือ fixed mindset อีกงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินก็ชี้ว่าอารมณ์เชิงบวกมีผลโดยตรงต่อการมองหาโอกาส เวลาที่เรามีความคิดในแง่ดี สมองส่วน prefrontal cortex จะทำงานได้ดีกว่า ช่วยให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ แทนที่จะมองเห็นแต่ปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับกฎแรงดึงดูดได้เลยครับ ถ้าเรามัวแต่กลัวจนสมองตีบตัน โอกาสก็หลุดมือ แต่ถ้าเรามีความคิดเปิดกว้าง เราจะเจอทางออกที่คนอื่นมองไม่เห็น นี่เป็นคำถามที่หลายคนข้องใจนะครับ หลายๆ ช่องสอนให้ไปนั่งนึกถึงเงินล้าน แล้วเงินจะเข้ามาหา แต่สุดท้าย ผ่านไปปี เงินก็ไม่มา ความจริงคือ กฎแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานแค่ในหัว แต่มันต้องผูกกับการลงมือทำด้วยครับ ถ้าเรานั่งแต่เพ้อฝันโดยไม่ขยับอะไรเลย ก็แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้ผมชอบเปรียบเทียบกับแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กจะดูดเหล็กเข้ามาหาได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ใกล้กันพอ ถ้าเหล็กอยู่ห่างออกไปเป็นกิโล แม่เหล็กแรงแค่ไหนก็ไม่ดูดอะไรได้เลย กฎแรงดึงดูดเงินก็เหมือนกันครับ ความคิดเชิงบวก และพลังงานที่เราส่งออกไปจะได้ผลก็ต่อเมื่อ เราเดินเข้าไปใกล้สนามพลังของโอกาสทางการเงิน เช่น การพัฒนาทักษะ การหาความรู้ การกล้าลองงานใหม่ๆ ผมอยากเล่าเรื่องของคุณต่อที่ผมเคยสัมภาษณ์ไว้ คุณต่อเป็นพนักงานออฟฟิศที่เกลียดงานตัวเองมาก ทุกวันคิดแค่ว่าทำไมชีวิตเรามันแย่อย่างนี้ เงินเดือนก็น้อยหนี้ก็เยอะ อยู่แบบนั้นมาหลายปีครับ จนวันหนึ่งมีเพื่อนแนะนำให้ลองฝึกจดบันทึกความคิดใหม่ เขาเลยเริ่มเขียนว่า ฉันกำลังหาทางเพิ่มรายได้ ฉันกำลังเจอโอกาสที่เหมาะกับฉันกำลังเขียนว่า ฉันกำลังจะหาทางเพิ่มรายได้ ฉันกำลังเจอโอกาสที่เหมาะกับฉัน แรก ๆ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่พอผ่านไปไม่กี่เดือน คุณต่อเริ่มสนใจหาคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับงานด้านออกแบบที่ตัวเองชอบอยู่แล้ว ลองรับงานฟรีแลนซ์เล็ก ๆ จนในที่สุดสามารถสร้างรายได้เสริมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นอาชีพหลักได้เลย สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าไปถามคุณต่อ เขาจะบอกเลยว่า ตอนที่ผมยังคิดว่าไม่มีทาง ทุกอย่างมันมืดไปหมด แต่พอเริ่มคิดว่าโอกาสมันมี โลกก็เหมือนเปิดทางให้จริง ๆ นี่แหละครับ ตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่ากฎแรงดึงดูดเงินไม่ได้เป็นเรื่องไสยศาสตร์ แต่มันคือการปรับเลนมองโลกของเรา ให้เห็นโอกาสที่อยู่รอบตัว หลายคนอาจเริ่มสงสัยแล้วว่า ถ้าแค่เปลี่ยนความคิดหรือโฟกัสแต่สิ่งดีๆ มันจะไปเปลี่ยนเรื่องเงินได้จริงหรอ ตรงนี้ผมอยากให้ลองมองในอีกมุมหนึ่งครับ เวลาที่เราคิดลบ เช่น คิดว่าฉันไม่มีทางมีเงินพอหรอก สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกหดหู่ แต่สมองเราจะปิดกั้นความเป็นไปได้ไปด้วยโดยอัตโนมัติ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self-fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่ทำให้ตัวเองเป็นจริง หมายความว่า พอเรามีความเชื่อบางอย่าง เราก็จะเผลอทำพฤติกรรมที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริง เช่นคนที่เชื่อว่าตัวเองจนตลอดไป ก็มักไม่กล้าลองหาช่องทางใหม่ๆ ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าลงทุน หรือแม้แต่ไม่กล้าเจรจาขึ้นเงินเดือน สุดท้ายก็อยู่ที่เดิม แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเรามีความเชื่อว่า ฉันสามารถสร้างโอกาสได้ สมองจะเริ่มหาทางยืนยันความเชื่อนั้นโดยอัตโนมัติเช่นกัน เราจะสังเกตเห็นโอกาสเล็กๆ ที่แต่ก่อนไม่เคยเห็น เราจะกล้าเดินเข้าไปลองมากขึ้น และความกล้านี้เองที่พาเราไปเจอเส้นทางทางการเงินใหม่ ผมขอเล่าอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆ เป็นเรื่องของซาร่าเบกลีย์ผู้ก่อตั้งแบรนด์สแปงที่กลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน เธอเล่าว่า ตอนเด็กๆ พ่อของเธอจะถามเสมอว่า วันนี้ล้มเหลวเรื่องอะไรบ้าง แทนที่จะสอนให้กลัวความล้มเหลว เขากลับสอนให้เธอภูมิใจกับการลองทำสิ่งใหม่ๆ แม้จะผิดพลาดก็ตาม ผลคือซาร่าเติบโตมากับความเชื่อว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นหลักฐานว่าเธอกำลังเดินหน้าไปข้างหน้า นี่แหละกฎแรงดึงดูดในอีกมิติหนึ่งครับ พลังงานแห่งความเชื่อมั่น และการไม่กลัวผิดพลาด ดึงดูดโอกาสธุรกิจเข้ามาในชีวิตเธอ แล้วถ้าเรามองใกล้ตัวกว่านั้น ลองคิดถึงคนรอบตัวเราเองก็ได้ครับ บางคนอาจไม่ได้รวยมหาศาล แต่เขามักจะเจอทางหารายได้เสริม เจองานดีๆ ทั้งที่ดูเหมือนโชคช่วย แต่จริง ๆ แล้วเพราะเขาเปิดใจ และกล้าที่จะลองในจังหวะที่ใช่ ตรงนี้เองที่ผมอยากชวนให้ตีความกฎแรงดึงดูดเงินใหม่ มันไม่ใช่แค่นั่งหลับตาฝันถึงเงิน แต่คือการจัดระเบียบความคิด ความเชื่อ และทัศนคติของเรา ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากได้ แล้วลงมือทำในทิศทางนั้น กฎแรงดึงดูดเงินจึงไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่คือการใช้พลังงานทางจิตวิทยามาขับเคลื่อนชีวิต เหมือนเราปรับคลื่นวิทยุ ถ้าอยากฟังเพลงเพราะๆ เราก็ต้องหมุนไปที่คลื่นที่ถูกต้อง ชีวิตเราก็เช่นกัน ถ้าอยากดึงดูดเงิน เราต้องปรับคลื่นความคิด และการกระทำให้ตรงกับความอุดมสมบูรณ์ และสิ่งหนึ่งที่อยากย้ำก็คือ การคิดเชิงบวกไม่ได้หมายถึงให้ปฏิเสธความจริงนะครับ ถ้าเรามีหนี้ เราก็ต้องยอมรับว่ามีหนี้ ไม่ใช่หลอกตัวเองว่าไม่มี แต่สิ่งที่ต่างคือเราจะเลือกมองมันในฐานะภาระที่กดทับเราอยู่ หรือในฐานะเป้าหมายที่จะค่อยๆ ปลดออกไปทีละขั้น ตรงนี้แหละครับ ที่กำหนดทิศทางชีวิตเรา ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า โอเค เข้าใจแล้วว่าความคิดส่งผลต่อการเงิน แต่แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง เพราะถ้าแค่ฟังและพยักหน้า แต่ไม่รู้ขั้นตอนลงมือทำมันก็คงไม่เกิดผลจริง ผมอยากสรุปวิธีใช้กฎแรงดึงดูดเงิน ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ออกมาเป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆ คือ Visualization Action และ Review 1. Visualization การมองเห็นภาพในใจอย่างชัดเจน ก่อนอื่นเลย เราต้องเริ่มจากการเห็นภาพของตัวเองในอนาคตให้ชัดที่สุด ไม่ใช่แค่อยากมีเงินเยอะๆลอยๆ แต่ต้องระบุไปเลยว่า เราอยากมีเงินเพื่ออะไร เพื่อปลดหนี้ เพื่อซื้อบ้าน เพื่อมีอิสระเวลา เพราะสมองของเราเวลาเห็นภาพที่ชัดเจน มันจะเริ่มสร้างเส้นทางให้เดินไปหา เปรียบเหมือน GPS ถ้าเราใส่ปลายทางไม่ชัด GPS ก็พาเราไปวนๆ แต่ถ้าเรากำหนดเป้าหมายเป๊ะๆ ระบบก็จะเริ่มคำนวณเส้นทางให้ ผมแนะนำเทคนิคเล็กๆ ง่ายๆ อย่างการทำ Vision Note หรือสมุดบันทึกแรงดึงดูด ลองเขียนประโยคปัจจุบันเช่น ฉันกำลังมีรายได้เสริมจากงานที่ฉันรักเดือนละ 10,000 บาท ฉันรู้สึกอิสระและมั่นคงทางการเงิน เขียนทุกวันอ่านออกเสียงทุกเช้า มันเหมือนการปรับคลื่นความคิดของเราให้ตรงกับสิ่งที่อยากดึงดูด 2. Action การลงมือทำให้คลื่นเจอโอกาสจริง ตรงนี้สำคัญที่สุดครับ กฎแรงดึงดูดไม่ได้ work เพราะการนั่งคิดเฉยๆ แต่มัน work เพราะเราคิดบวกจนเกิดแรงใจที่จะลงมือทำ ถ้าเราฝันว่าอยากมีเงินเก็บ แต่ยังใช้จ่ายเหมือนเดิมทุกวัน มันก็ไม่มีทางเปลี่ยน แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยก้าวเล็ก ๆ เช่น ตั้งเป้าเก็บเงินวันละ 50 บาท เปิดบัญชีใหม่ที่ไม่แตะต้อง นั่นแหละครับ คือการสร้างแม่เหล็กให้แรงดึงดูดทำงาน อีกตัวอย่างที่ง่ายมากก็คือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ลองถามตัวเองว่า ถ้าอยากมีรายได้เพิ่ม ฉันต้องมีทักษะอะไรบ้าง จากนั้นก็หาคอร์ส หาหนังสือ หรือแม้แต่หาคลิปสอนฟรีใน YouTube ก็ได้ การลงมือทำทีละเล็ก ๆ นี่แหละครับ ที่จะทำให้สิ่งที่เรามองเห็นในใจ ค่อยๆ กลายเป็นความจริง 3. รีวิว ทบทวนและปรับเส้นทาง สุดท้ายอย่าลืมทบทวนครับ บางคนตั้งเป้าว่าจะมีรายได้เสริมจากการขายของออนไลน์ แต่ทำไปสักพักแล้วรู้สึกไม่ใช่ ก็ไม่ได้แปลว่าล้มเหลว แต่คือการเรียนรู้ว่าเส้นทางนี้อาจไม่ตรงกับเรา แล้วค่อยปรับไปหาช่องทางอื่น ผมชอบประโยคหนึ่งที่ว่า กฎแรงดึงดูดไม่ได้พาเราไปยังสิ่งที่เราฝันเสมอไป แต่มันจะพาเราไปสู่สิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานของเรา ซึ่งบางครั้งเส้นทางที่เราไม่คาดคิดกลับกลายเป็นโอกาสใหม่ที่ดีกว่าที่ตั้งใจไว้ตอนแรก เพื่อเห็นภาพชัด ผมอยากเล่า case study สั้นๆ ของคุณเมย์นามสมมุตินะครับ เธอเริ่มต้นจากการจด vision note ว่า ฉันอยากมีรายได้เสริมจากสิ่งที่ฉันรัก ตอนแรกยังไม่รู้จะทำอะไรด้วยซ้ำแต่พอเขียนบ่อยๆ ก็เริ่มสังเกตว่า เธอชอบทำอาหาร แล้วชอบถ่ายรูปอาหารลงโซเชียล เลยลองเปิดเพจเล็กๆ รีวิวอาหารและรับออเดอร์ทำขนมง่ายๆ ผ่านไปปีเดียว จากรายได้เสริมหลักร้อย กลายเป็นหลักหมื่น และพาไปเปิดร้านจริง ๆ ได้ด้วย นี่แหละครับคือการทำงานของ Visualization บวก Action บวก Review อย่างแท้จริง สุดท้ายแล้ว เวลาที่เราพูดถึงกฎแรงดึงดูดเงิน หลายคนอาจจะยังคิดว่ามันเป็นเรื่องลอยๆ ไม่ต่างจากการเพ้อฝัน แต่ถ้ามองลึกลงไปจริง ๆ สิ่งที่กฎแรงดึงดูดสอนเราคือ ความสัมพันธ์ระหว่างความคิด ความเชื่อและการกระทำเราคิดแบบไหน เราเชื่อแบบนั้น เราลงมือทำในทิศทางนั้น และสุดท้ายเราก็ได้รับผลลัพธ์ตามนั้นกลับมา ถ้าเราคิดว่าเงินเป็นสิ่งที่หายากเสมอ เราก็จะเชื่อว่าเราไม่มีทางหาได้มากกว่านี้ และเราก็จะลงมือทำแค่ในกรอบเดิมๆ แต่ถ้าเราคิดว่าเงินคือพลังงานที่หมุนเวียน เราจะเชื่อว่าเราสามารถดึงดูดมันเข้ามา และเราจะกล้าทำสิ่งใหม่ๆ จนโอกาสจริง ๆ เข้ามาหาเรา ผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตชีวิตตัวเองนะครับ ว่าทุกวันนี้เราใช้คำพูดแบบไหนกับเงิน เราเผลอบ่นว่าเงินมันไม่พอเลย ฉันจนตลอดกาล หรือเปล่า เพราะคำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่เสียงลมปาก แต่มันคือการส่งพลังงานออกไป และสุดท้ายเราก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่สอดคล้องกับสิ่งที่พูดจริง ๆ สิ่งที่อยากชวนลองคือ เปลี่ยนประโยคเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันเช่น จากคำว่าฉันไม่มีเงินเป็น ฉันกำลังหาวิธีเพิ่มรายได้ จากคำว่า ฉันเป็นหนี้ตลอดชีวิตเป็น ฉันกำลังค่อยๆ ปลดหนี้ทีละก้าว ความต่างของคำพูดเล็กน้อยนี้ อาจเป็นจุดเริ่มของการเปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิตได้เลยครับ ผมเชื่อว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งไล่จับจนเหนื่อยหอบ แต่คือสิ่งที่เราสามารถดึงดูดเข้ามาด้วยพลังงาน ความเชื่อ และการกระทำที่สอดคล้องกัน และจำไว้นะครับ กฎแรงดึงดูดเงินจะไม่ work เลย ถ้าเรามองมันเป็นเวทมนต์ แต่จะ work ทันที ถ้าเราใช้มันเป็นเครื่องมือปรับความคิด และลงมือทำจริง ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากฝากคำคมเล็ก ๆ ไว้ให้คิดครับ เงินไม่ใช่เครื่องมือวัดคุณค่าของเรา แต่คือกระจกสะท้อนพลังงาน ความเชื่อ และการกระทำที่เราส่งออกไป ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณลองเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ เลยครับ หยิบกระดาษขึ้นมา เขียนสิ่งที่คุณอยากดึงดูดเข้ามาในชีวิต แล้วลงมือทำอย่างน้อยหนึ่งอย่าง เพื่อเข้าใกล้มันในวันนี้ แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าพลังงานเล็กๆ ที่เปลี่ยนไป สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้จริง ๆ เหมียวเติมใจ รายการเหมียวเมาท์ Podcast Better Me เพราะการเปลี่ยนความคิดเพียงนิดเดียว อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตการเงินของคุณได้ครับ